อันนี้คือการทำไม้ชั้นเดียว มื้อนี้เฮาก็จะรื้อผ้าออกนะคะ รื้อผ้าออก ถ้าเป็นสองชั้นเฮาต้องขนต้นไม้ออก แต่ว่าถ้าชั้นเดียวเฮาก็จะรื้อผ้าออกนะคะ แบบงาม มื้อนี้รื้อผ้าออกนะคะเนี่ย รื้อผ้าใส่ปุ๋ยแล้วก็รดน้ำ ตัวนั้นข้างนั้นก็คือชั้นเดียวคือกันนะคะ ชั้นเดียว อันนั้นก็ชั้นเดียวเหมือนกันนะคะ อันนี้สองชั้น ให้ปุ๋ยไปแล้วรอบหนึ่ง แต่ว่าถ้าเฮาบ่เอาผ้าออกนะคะ ถ้าฝนตก ความแฉะก็จะเกิดขึ้นนะคะ ฝั่งนี้เฮารื้อแล้วนะคะ คือตอนมัดรื้อไปนำ รื้อไปนำ แล้วก็มัดไปนำ ให้ปุ๋ยพร้อมกันนะคะ ให้ปุ๋ยพร้อมกัน ก็งามแล้วคือกัน เริ่มแตกยอดแล้วนะคะ อันนี้จะเป็นสีขาว สีม่วง โซนนี้จะเป็นขาวม่วง โซนเนี้ย โซนตรงเนี้ยจะเป็นสีม่วง โซนฝั่งตรงนั้นอ่ะ จะเป็นสีขาวนะคะ ก็จะสั่นๆหน่อยนะคะทุกคน อันนี้คือการทำไม้ชั้นเดียวนะคะ ถ้าชั้นเดียวก็จะง่ายนะคะ ง่ายต่อการแบบ เราจะได้แบบถนอมแฮงหน่อยนึง ถ้าสองชั้นปุ๊บ มึงสิมัดแล้ว เราก็ต้องมาขนชั้น ขนออกเบิดนะคะ ขนออกหมดเลยทั้งสองชั้น แล้วก็มาอัดถุงใส่ใหม่ แต่ว่านี่คือเฮาเข้าเป็นชั้นเดียว แล้วก็เข้าเป็นชั้นเดียว แล้วก็ข้อดีคือเราไม่ต้องเหนื่อย มัดวาง มัดวาง มัด เดินหน้าไป เดินหน้าไปเรื่อยๆนะคะ มัดวาง มัดวาง ข้อดีนะคะ พอเสร็จแล้วก็คือเสร็จเลยนะคะ เฮาก็ได้รื้อผ้า เฮาก็ต้องมารื้อผ้าออกจากเพิ่น ออกจากเขานะคะ รื้อผ้า นี่คือการรื้อผ้า มื้อนี้เฮาสิมารื้อผ้า ฝั่งนี้เฮาก็จะเป็นต้นที่แบบบ่ติดนะคะ ต้นที่นี่เฮาก็จะมาปักอีกทีหนึ่งนะคะ งามบ่งามเนาะ อันนี้คือการทำไม้ชั้นเดียวนะคะทุกคน สวย สวยนะ คนทำยังบอกว่าสวยเลยนะคะ อันนี้สีขาว อันนี้ฝั่งสีขาว อันนี้ฝั่งสีม่วงนะคะ สวยงาม อันนี้ก็ประมาณสักบ่ถึง 2,000 นะคะ ไม่ถึง 2,000 เนาะ ก็จะประมาณ 1,000 กว่าต้นนะคะ เนี่ย ก็จะให้ดูมุมกลางนะคะ อันนี้มุมกลาง อันนี้หนึ่งตู้ หนึ่งแผงนะคะ อันนั้นก็หนึ่งแปลงนะคะ สองแปลงแล้วเนาะ อันนั้นก็แปลงที่สาม แปลงที่สามนะคะ แปลงที่สาม อันนี้แปลงที่สี่ สวยนะคะ